เหล่าสาวๆชาวไทยสาวกผู้แปรวิญญาณ มีความสุขสุดๆ เมื่อนักล่าวิญญาณสุดหล่ออย่าง อีแจงอุค หรือจางอุก จากซีรีส์แร่แปรวิญญาณเดินทางถึงไทยโดยตั้งใจแวะมาร่วมงานแถลงข่าว สองพันยี่สิบสาม leejaewook Asia Tour Fan Meeting in Bangkok เพื่อให้แฟนๆได้ฟินก่อนใคร หนุ่มแจอุคออร่ามาเต็ม ทั้งหล่อสูงขาว ทั้งยาวสุด บวกกับชุดสูทสีดำที่ทำให้ดูเท่กระชากใจสาวสาวไทย ตั้งแต่วินาทีแรก ที่ปรากฏตัว เล่นเอาสาวไทยกรี๊ดแตกกับความหล่อ และงาน สองพันยี่สิบสาม ลีจองวุค Asia Tour Fan Meeting in Bangkok จะเกิดขึ้นในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงละคร เคแบงก์สยามพิฆเนศ